สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับอังกฤษตัวเด่นก็คือหนึ่งกับสี่ เก้ากับสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่เจ็ด สี่เก้า หนึ่งสี่สอง สี่เจ็ดหนึ่ง เก้าสี่เจ็ด เก้าสองหก จับคู่กับหนึ่งสี่สี่หนึ่ง เก้าสองสองเก้า สองสี่สี่สอง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเยอรมนี สามก็หก เก้าก็สอง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า สามหกเก้า เก้าสองหก สามหกสอง สามหกศูนย์ จับคู่ก็สามหกหกสาม เก้าสองสองเก้า สองหกหกสอง หกเก้าเก้าหกนะ ต่อไปรัสเซีย แปดกับหนึ่ง สองกับห้า แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสองแปดห้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งสามหนึ่งห้า แปดหนึ่งห้า สองห้าหนึ่ง สามหนึ่งห้า สองแปดหนึ่ง จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด สองห้าห้าสอง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ห้าแปดแปดห้า เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ ทั้งสองสามแนวทางเนาะ อังกฤษกับเยอรมันมาเหมือนกันเด้อ รัสเซียต่างจากเขาหน่อยเนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ